เอาละก็ต้องกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมบอล เอ จี นะครับเกม FIFA Online สี่
Okay.
วันนี้ผมจะมารีวิวนักเตะที่คนมาคอมเมนต์ให้ดูนะให้มารีวิวให้ดูนะ เป็น Kompany เอ็ม โอ จี นะ เป็นอ่ากัปตันทีม
Wow.
ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในยุค สิบ ปีหลังนี้นะ เอ่อเป็น กองหลังเซนเตอร์แบ็กที่ว่าดี ดีดีอันดับต้นๆของพรีเมียร์ลีกเลยละกัน
Okay.
เอ่อมาดู stat คร่าวๆของเขาหน่อยละกันนะ เป็น อ่าความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง น้ำหนัก แปดสิบห้า นะ รูปร่างมาตรฐาน เท้าซ้าย สาม ขวา ห้า นะ ถือว่าค่อนข้างโอเค ไม่ขี้เหร่ถือว่าใช้ได้ ทักษะสองดาวก็ปกติอยู่แล้ว นิสัยนะ อ่ามีปะทะได้ดี ส่งไกลโหม่งบอล แล้วก็ status อ่าคร่าวๆก็ความแข็งแกร่ง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะ ถือว่าเยอะเลย ความเร็ว เก้าสิบหก ถือว่าเยอะ กระโดด หนึ่งร้อยสาม สไลด์ หนึ่งร้อย ควบคุม เก้าสิบเก้า ประกบตัว หนึ่งร้อยสิบ เข้าปะทะ หนึ่งร้อย ส่งสั้น หนึ่งร้อย โหม่งบอล หนึ่งร้อยสิบ เข้าสกัด เก้าสิบเก้า ปฏิกิริยา หนึ่งร้อยสิบ ดุดัน หนึ่งร้อยสิบ เอ่อมาพูดถึงข้อดีของคอมพานีก่อนนะ คอมพานีจะมีข้อดีตรงที่ว่าเป็นนักเตะที่ค่อนข้างมีความเร็วจัด เป็นกองหลังที่มีความเร็ว โหม่งบอลได้ดี โหม่งบอลลูกกลางอากาศถือว่า เกือบอ่าเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยละกันสกัดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยตั้งที่ผมเล่นมาประมาณ สิบ ตา โหม่งได้ดีมาก อ่ามาที่ข้อเสียของเขาก็คือเป็นนักเตะที่ ประกบตัวไม่ค่อยดีนะ ชอบประกบตัวแบบหลุดๆนะ ถามว่าถ้า ผมจับคู่เขากับคอมพานีกับ บัวเต็งนะ บัวเต็งดูเด่นกว่าเยอะเลยอะแต่ลูกกลางอากาศบัวเต็งสู้คอมพานีไม่ได้ หาแบบนักเตะเหมือนลาป๊อกอะไรเงี้ย เหมือนเขาเป็นเด่นอยู่แล้วลาป๊อกมีความเร็วเข้าปะทะได้ดีอะไรเงี้ย ไว้เคลียร์ลูกอ่าบนพื้นแล้วก็เอาคอมพานีเคลียร์ลูกกลางอากาศ โคตรโหดเลย เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ที่ผมตัดมาให้ดูคร่าวๆ มีไม่เยอะนะ เพราะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกัน โดนด้วยเสียบอลก็ จังหวะนี้ก็จะแทงมาเนี่ยคอมพานีตัดบอลได้ ยืนตำแหน่งดีลูกนี้ เปิดมาคอมพานีตักบอลได้ ถือว่าการยืนตำแหน่งก็ค่อนข้างใช้ได้ จังหวะนี้ โดนเขาบุกมาก็บอลกระเฉาะมา ยังปฏิกิริยาถือว่าไวอยู่ จังหวะนี้ลูกเปิดมุมนะ นี่ก็คอมพานีเราได้เปิดมุมคราวนี้ก็มาโฉบมง แต่ว่าไม่เข้านะ เน้นเป็นมงสกัดมากกว่า จังหวะนี้ก็โดนบุกมาเป็น เอ่อเขาวิ่งขึ้นมาแล้วก็จังหวะนี้จะล็อกก็โดนคอมพานีชน เข้าปะทะเห็นไหมว่าคู่ต่อสู้จะไม่ล้มนะ แต่ปะทะได้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ จังหวะนี้เขาก็มาข้างเปิดมาก็ไม่อยากเห็นไหมทุ่มมง ขนาดวิ่งมาจากด้านหลังเขายังมงได้ จังหวะนี้คอมพานีใช้ความแข็งแกร่งชนไป เดี๋ยวชนไม่ค่อยแรงนะ ขนาดที่เป็นกล้องหลังตัวใหญ่นะ เนี่ยจังหวะนี้ก็อ่านบอลตัดบอลได้ เอ่อ แล้วก็จังหวะต่อมาก็ จังหวะนี้ก็อ่านเกม อ่านเกมก็ถือว่าใช้ได้นะ จังหวะนี้โดนบุกมาทางฝั่งขวาไอ้ฝั่งขวาถูกแล้วเขาไม่เห็นไหมเนี่ยวิ่งมันวิ่งหันหลังนะ แต่มันก็กลับไปมงได้จุดที่ต้องบอลอ่ะ มันมงได้หมดเลยเว้ย มันเคลียร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แต่พอเปิดมาก็มงไปอีกเห็นไหมมงสกัด แต่ทิศทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่